สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูน้ำพริกปลาทูนะครับ วันนี้ก็จะใส่เป็นเห็ดเข้าไปด้วยนะครับ บอกเลยว่าอร่อยแซ่บมากๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบของเราก็ไม่เยอะเลยนะครับ ก็มีพริกกระเทียมนะครับ แล้วก็หอมแดง ตามด้วยปลาทู แล้วก็เห็ดนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นเห็ดชิเมจินะครับ ใครจะใช้เป็นเห็ดอะไรก็ได้นะครับ ตามด้วยผักโรยก็จะมีต้นหอมผักชีนะครับ หั่นซอยไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปลงมือทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเราจะนำพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะครับ มาคั่วให้หอมก่อนเลยครับอ่าระดับไฟที่เราใช้ในการคั่วนะครับ ก็เป็นระดับไฟอ่อนนะ จะเป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางก็ได้นะครับนี่ค่อยๆคั่วไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ตะหลิวคลุกไปคลุกมานะฮะ แล้วก็คั่วไปให้หอมเลยนะครับ ให้มันสุกทั่วกันเลยนะครับ พอพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงของเราเริ่มได้ที่แล้ว ผมจะใส่เห็ดลงไปคั่วพร้อมกับพริกเลยครับ เห็ดเพื่อนๆนะครับ ก็ไม่ต้องมาคั่วตามแบบนี้ก็ได้นะครับ ใครอยากจะใช้เป็นการต้มก็สามารถนำไปต้มได้เลยนะครับ ในส่วนของเห็ดถ้าใครจะคั่วตามนะครับ ผมจะใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะครับ มันก็จะไม่ติดกระทะเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใช้เป็นกระทะธรรมดาเนี่ย มันอาจจะติดได้นะครับ จะติดกระทะ คั่วจนทุกอย่างได้ที่แล้วนะครับ ก็นำไปลงครกกันต่อเลยนะฮะ แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับ นี่เลยนะฮะ พากไปแล้วก็ฝนตกไปด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกแรงมากนะครับ ฝนตกแรงๆแบบนี้นะครับ ตำน้ำพริกหอมๆนี่จะอร่อยฟินมากๆเลยนะครับ อ่า ตำให้ละเอียดเลยนะครับ ละเอียดประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่เป็นปลาทูลงไปตำต่อได้เลยนะครับ ตำให้ละเอียดเข้ากันเลยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงรสชาติกันแล้วครับ อ่า ตำจนละเอียดได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลย อย่างแรกที่ผมใส่ลงไปก็จะเป็นน้ำต้มสุกนะครับ ใส่ลงไปสองทัพพี ขั้นตอนนี้ผมก็จะปรุงตั้งต้นไปก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำปลาร้านะฮะ ใครอยากใส่ผงชูนะครับ หรือว่าน้ำตาลก็สามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ตามด้วยมะนาวนะครับ อ่า อย่างที่ผมบอกเนาะ ผมก็จะปรุงตั้งต้นไปก่อน ขาดเหลือเพิ่มเติมอะไรเราสามารถชิมแล้วก็ อ่า ปรุงไปชิมไปได้เลยนะครับ ใส่มะนาวลงไปก็ลองชิมดูนะครับ ชิมจนได้รสชาติที่เราพอใจนะครับ พอเราได้รสชาติที่เราพอใจแล้วเนี่ยก็โรยด้วย ต้นหอมผักชีนะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นผักชีฝรั่งอย่างเดียวก็ได้นะ อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยน้ำพริกเตรียมผัก ทานแกล้มอร่อยๆกันต่อเลยนะครับ รสชาติที่ผมได้นะครับก็จะมีความนัวของน้ำปลาร้านะครับ ก็มีความเปรี้ยวนิดนึงนะฮะแต่ว่าผมจะตัดน้ำตาลนิดเดียวนะครับ ไม่ใส่น้ำตาลเยอะใส่แค่ปลายช้อนชานะพอให้รสชาติมันกลมกล่อมนะครับโอเคครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้เลยทำไม่ยากนะครับแล้วก็อร่อยแซ่บมากๆด้วยนะครับและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ